ไว้ฮายาเตะสวัสดีครับรับตีนปุ๊บปั๊บรับโชคฮายาเตะปุ๊บปั๊บรับโชคอีโนพี่ขอ200นะไอ้น้อง <laughs> Very good well well เลยทีเดียวเชียวเฮ้ยมากันเยอะมาเยอะมาเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะอย่างเดียวชิบหายเยอะแยะเอายิงไปเลยลูกตับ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 พี่ขอ50 บาทนะพี่ขออีก150นะจ๊ะเจ้าเลยตอน
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
พี่ขอ200นะไอ้น้อง <laughs> อ้าวตรงกลางมาอีกแล้วอยู่ในปาร์ตี้ hot ยังกับ fire เธอสวยเซ็กซี่ hot ยังกับ fire พี่ขอ200นะจ๊ะน้องจ๋าสวัสดีครับอยู่ในปาร์ตี้ hot ยังกับ fire เธอสวยเซ็กซี่ hot ยังกับ fire ตูม <laughs> พี่ขอ200นะไอ้น้อง ช็อตหัวแม่งหมั่นไส้เอาเดี๋ยวช็อตหัวแม่งเลยหมั่นไส้ช็อตหัวแม่งเลยโอ้ อยู่ไกลอยู่ไกลยอดครับอีกทีนึงอีกทีโอ้ยอีกทีได้หรือเปล่า พี่ขอ175 บาทจ้ะน้องจ๋าว้าวมาเยอะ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 มาอีกแล้วเล่นดับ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 อย่างนี้ดับลาก่อน อติไปแล้วโอ้พี่ขอ200จ้ะน้องจ๋าอาดูอินเปิดสวยครับ very good well พี่ขอ200นะไอ้น้อง เฉาะหัวนั่นไงเดี๋ยวผมโดนจับอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีโอเคตีแม่งเลยแบบนี้คราวนี้ก็ตีมันเลยไอ้หนูเออยิงยิงยิงพี่ขอ200จ้ะนะใครมานะไอ้น้อง มาน้ำพือตกใจเนี่ยหนีตกใจกำลังวิ่งไปด้วยความไวแสงอุ้ยมาเยอะมาเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะประเด็นคือมันมาเยอะดิยิงกันหน้าไปยิงกันหน้าไปยิงไหมยิงไหมไม่มีแล้วเฮ้ยมายิงกันหน้าไปตับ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  พี่ขอ200นะจ๊ะน้องจ๋า พี่ขอ200นะไอ้น้อง เฉาะหัวแม่งเฉาะหัวแม่งเกี่ยวมาลูกอะไรซุปเปอร์แมนมึงกลับก็แทมมาเลยนะเอ้ยไม่ใช่มึงกลับนิโคโพลิสไปเลยลูก พี่ขอ200นะจ๊ะน้องจ๋ามึงรีบกลับนครนิโคโพลิสมึงไปเลยจะบอกไปกัดก็แทมมันแบทแมน <laughs> ซุปหลังซุปหลังใจเย็นนะซุปหลังชิบหายแล้ว พี่ขอสองเอาจะไปดูเดี๋ยวดับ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  เฮียมากี่ตัววะเนี่ย มาเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะอันตีไปเลยครับปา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  สวัสดีเทลครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่าพี่ขอ175 บาทเลยจ้าน้องจ๋าจัดไปแจมแมวเซตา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  เอาละครับ combo สุดยอดครับผมกาลี ulti บัตดัมหุบครับ combo นี้กูนึกว่าจะเจอแต่ในคาราโน่เฮ้ยเอาดิลูก ช้อนดิลูกของไทยช้อนแม่งเลยช้อนแม่งเลยลูก แค่นั้นแหละไอ้น้องเอ้ยตามต่อไหมตามต่อไหมยังไงใครตามต่อแอนเอาว่ะสวัสดีครับอ้าวทำไมมันไปด้านนู้นล่ะลูก เฉาะหัวพี่ขอ200จ้ะน้องจ๋าผีเฉาะหัวเฉาะหัวเนี่ยครับเฉาะหัวเนี่ยครับเฉาะหัวเนี่ยครับไหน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 มันอยู่ตรงไหน นั่งซูมอะไรมึงอะตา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 พี่ขอ200จ้าน้องจ๋า เอามันเฉาะลิงตายไปเหรอมันต้องโดนแล้วมันต้องโดนแล้วมันหยามเกียรติลิงสวยจัดมันหยามเกียรติลิงเรามันเป็นข้าศึกมันต้องถูกฆ่าตับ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 ช็อตหัวโอ้โหเฉาะไม่ทัน ลิงเฉาะไปก่อนครับผมด้านหลังเข้าคิวเลนด้านหลังเข้าคิวเลนด้านหลังเข้าคิวเลนอีกทีนึง พี่ขอ200นะไอ้น้อง อีกที โอเคครับผมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ว้าวฟอร์เลนอีกูคือเจอแจ็คพอต สวัสดีครับยิงเข้าไปนี่ไงเรานี่เรามาแล้วมาเราเจอแจ็คพอตยิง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 พี่ขอ200น้องจ๋าฮากินหัวมึงเอ้ย
คนอย่างพี่นะไม่แพ้หรอก นี่พี่ออมมือให้
เฉาะหัวพี่ขอ200จ้าน้องจ๋า มันเป็นข้าศึกก็มันหน่อยลูกมันต้องถูกฆ่าแล้วล่ะมันเป็นข้าศึกมันต้องถูกฆ่าพี่ขอว้าว10ได้นี่อีเทลเป็นข้าศึกอีเทลต้องถูกฆ่า ฮิว เทลเป็นข้าศึกเทลโดนไล่ฆ่าโอ้มพี่ขอไม่ได้ซิปเอาแดงอีกแล้ว อยู่ไหนไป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 พี่ขอ150ได้สักทีไอ้หนูเอ้ย ไล่ฆ่า2ตัวแม่งไม่ได้ฆ่าเลยขอโทษไม่เป็นไรครับเอาฮ่าอย่าไปเหี้ยสิใครฆ่าแม่งก็เหมือนกันกดฝั่งตรงข้ามได้ก็ดีแล้วครับเครียดปะล่ะโตเครียดปะล่ะไอ้บ่เครียดเด้อ โอ้โดนได้ยังไงโดนได้เช่นไรขอบคุณมากครับ เอ้าอันติ พี่ขอ200นะจ้าน้องจ๋าพี่ขอ200จ้าอีกตัวหนึ่งนะจ้า เดี๋ยวไม่เขาเหรอซิว
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ